สะพานลอย ไฟจราจร Traffic lights.
红绿灯。
มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด Subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ วันก่อนกุ๋งกิ๋งดูรายการทำอาหารมาค่ะ แล้วเชฟเขาทำเมนูซูเฟล่น่ากินมากๆเลย กุ๋งกิ๋งก็เลยถามคุณแม่ค่ะ ว่าจริงๆแล้วคำว่าซูเฟล่แปลว่าอะไร คุณแม่บอกว่าซูเฟล่เป็นคำจากภาษาฝรั่งเศส เป็นการทำอาหารที่ใช้วิธีตีส่วนผสมให้นุ่ม ฟู และเนื้อเบา เวลากินก็จะรู้สึกเหมือนละลายในปากเลยค่ะ พอคุณแม่อธิบายเสร็จ กุ๋งกิ๋งนี่หิวเลย <laughs> อยากกินขึ้นมาทันทีเลยค่ะ <laughs> วันนี้รายการวันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ขอถือโอกาสชวนเพื่อนๆไปลงมือทำซูเฟล่ด้วยกัน กุ๋งกิ๋งได้เรียนรู้มาบ้างแล้วว่าทำยังไง เมนูวันนี้ กุ๋งกิ๋งจะชวนไปทำไข่เจียวซูเฟล่นะคะ รับรองว่าทั้งฟู ทั้งนุ่ม ทั้งเบาเลยค่ะ และเมนูไข่เจียวซูเฟล่วัตถุดิบที่เพื่อนๆต้องเตรียมก็คือ ไข่ไก่ ซอสปรุงรส มะนาว เบคอน หรือเนื้อสัตว์อื่นๆที่เพื่อนๆอยากกิน เตรียมมาได้เลย ขั้นตอนแรกเริ่มจากตอกไข่ แล้วแยกไข่แดงและไข่ขาวออกจากกัน กุ๋งกิ๋งเตรียมถ้วยไว้2ใบ ใบหนึ่งสำหรับใส่ไข่ขาว และอีกใบสำหรับใส่ไข่แดงค่ะ จากนั้นเราจะมาตีไข่แดงและไข่ขาวให้ฟูค่ะ เริ่มจากไข่ขาวก่อน แต่ก่อนที่จะตีไข่ขาว คุณแม่เคยบอกว่าให้ใส่มะนาวลงไปนิดนึง เริ่มตีเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาหน่อยนะคะ เพื่อนๆช่วยกุ๋งกิ๋งดูด้วยนะ ว่าไข่ขาวฟูสวยงามแล้วหรือยัง ตอนนี้ไข่ขาวฟูจนตั้งยอดได้แล้วค่ะ ตอนนี้เราพักไว้นะคะ แล้วมาทำไข่แดงกัน ปรุงรสนิดหน่อย ใส่ซอส และน้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติ แล้วก็ตีให้เข้ากันจนฟูเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว ฟูสุดเลย ใกล้จะได้กินแล้วนะ เราเอาไข่แดงและไข่ขาวมาผสมกันค่ะ ใช้ไม้พายตะล่อมให้ไข่ขาวและไข่แดงรวมกันนะคะ จากนั้นก็พักไว้ ระหว่างรอ เราก็มาใส่เบคอนลงในภาชนะที่เราใช้อบกันค่ะ ใส่ไว้ด้านล่างแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากใส่แฮม ไส้กรอบ หรือเนื้อสัตว์อื่นๆก็ใส่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่ที่เราผสมไว้ใส่ลงในถ้วยนี้ให้พูน แต่ระวังอย่าพูนจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวทรงไม่สวย ตกแต่งด้วยผักโรยหน้า แล้วเข้าเตาอบหรือหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลย อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วมาดูกันว่า ไข่เจียวซูเฟล่หลังจากอบแล้วจะหน้าตาเป็นยังไง อะไข่เจียวซูเฟล่ได้ที่แล้ว หอมกรุ่นไปถึงหน้าบ้านเลย ของอร่อยแบบนี้กินคนเดียวไม่ได้ค่ะ กุ๋งกิ๋งจะนำไปเสิร์ฟให้คุณพ่อ คุณแม่ และน้องต้นกล้ากินด้วยกัน เพื่อนๆชอบไหมคะเมนูนี้ ง่ายมากเลยเนอะ แถมอร่อยอีกต่างหาก สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลา 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ